ที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมา มีเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้น2 ครั้งในพื้นที่ชุมนุมกปปสที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ซึ่งเป็นจุดที่พระพุทธอิสระท่านดูแลอยู่เนี่ยนะครับ หลังเกิดเหตุการณ์ผู้ชุมนุมก็เข้าตรวจสอบพบว่าเป็น M79 เนี่ยน้องไบรท์
มีผู้ไม่หวังดียิงระเบิด ซึ่งคาดว่าเป็น M79 นะคะ ยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม 2 ลูกค่ะ ลูกแรกที่คนร้ายยิงเข้ามาตกอยู่ที่บริเวณแนวสะพานข้ามแยก DSI เหนือเต็นท์พยาบาล ส่วนลูกที่ 2 ที่ยิงเข้ามาตกอยู่ที่บริเวณข้างห้องน้ำหญิงหลังเต็นท์พยาบาลค่ะ หลังจากเกิดเหตุหลวงปู่พุทธอิสระแกนนำที่เวทีแจ้งวัฒนะก็สั่งให้กาดกระจายกำลังโดยรอบพื้นที่การชุมนุมนะคะ ดูแลความปลอดภัยเข้มงวด แล้วก็ได้เดินตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุทั้ง2จุดด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไทยรัฐรายงานนะครับว่ากาดที่ดูแลพื้นที่ชุมนุมคนหนึ่งบอกกับไทยรัฐว่า
บอกว่าการยิง M79 ครั้งนี้หวังจะยิงไปที่ร้านขายบ้านทรงไทยเลยจุดที่ระเบิด M79 ตกไปไม่ไกลนักซึ่งเป็นจุดที่หลวงปู่พุทธอิสระใช้เป็นที่พักค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาดูแลนะคะแล้วก็กันไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องผ่านเข้ามาที่จุดเกิดเหตุโดยเด็ดขาด